สองร้อยสี่สิบเก้า สกวาทีถามว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกวาทีถามว่า กิจที่ทำแล้วต้องกลับสร้างสมอีกมีหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น สกวาทีถามว่า กิจที่ทำแล้วต้องกลับสร้างสมอีกมีหรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า การกลับสร้างสมกิจที่ทำแล้วไม่มี กิจอื่นที่จำต้องทำอีกก็ไม่มี แก่พระภิกษุนั้นผู้พ้นแล้วโดยชอบ ผู้มีจิตสงบแล้ว บรรดารูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ทุกอย่าง ทั้งที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนา ไม่ยังจิตของท่านผู้คงที่ให้หวั่นไหวได้ ดุจภูเขาศิลาล้วนเป็นแท่งทึบ ย่อมไม่สะเทือนเพราะลมฉันใด จิตของท่านตั้งมั่น หลุดพ้นแล้ว ท่านย่อมพิจารณาเห็นความเกิด และความดับแห่งจิตนั้นๆ ดังนี้ เป็นสูตรที่มีอยู่จริงมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่พึงกล่าวว่า กิจที่ทำแล้ว ต้องกลับสร้างสมอีกมีอยู่ สองร้อยห้าสิบ ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ สกวาทีตอบว่า ถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าเหล่านี้ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความเสื่อมแก่ภิกษุผู้สมยวิมุตติ ธรรมห้าเป็นไฉนคือ ความเพลิดเพลินในการงาน ความเพลิดเพลินในการสนทนา ความเพลิดเพลินในการหลับ ความเพลิดเพลินในการคลุกคลี ไม่พิจารณาจิตตามที่หลุดพ้นแล้วอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าเหล่านี้แล ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความเสื่อมแก่ภิกษุผู้สมยวิมุตติ ดังนี้เป็นสูตรที่มีอยู่จริงมิใช่หรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น พระอรหันต์ก็เสื่อมจากอรหัตผลได้